อุปทานคือการยึดติดยึดติดนี่หลงไม่รู้ตัวแล้ว ตัณหานี่พอรู้ว่าเป็นความอยาก อยากได้มาบำเรอตนกระทบตน แล้วก็เป็นสุข บำเรอการสัมผัส บำเรอความต้องการมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย ทางใจ ได้สัมผัส ก็เป็นสภาพสอง สัมผัสต้องมีสภาพสอง มีตัวจิต ที่ยังเป็นตัณหา กับสิ่งที่ตนเองต้องการอะไรก็ตามคุณไปหลงขี้หมูขี้หมาอะไรก็ได้อยากได้มาเสพมาติดมาบำเรอคุณได้มาคุณก็สุข มาสัมผัสแต่ต้อง เหมือนมหาบัวอยากกินหมากอยากได้หมากได้หมากมากินมันก็สุขแต่ไม่รู้ตัวนอกจากไม่รู้ตัวแล้วโกหกผู้อื่นอีก ไอ้แบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางหลุดพ้น มันต้องรู้ว่าโอ้นี่เสพติดเลิก นะล้างกิเลสให้มีปัญญาล้างว่ามันเสพมันติดมันเป็นเรื่องหลอกมันเป็นเรื่องมารเป็นเรื่อง ที่มัน ไม่ไร้สาระ ก็เลิกได้แต่นี่ถ้าไม่รู้มันก็ไม่เลิก มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาตินะ เพราะงั้นสูงคือโลกุตระ โลกุตระทำให้คนเจริญเพราะนอกจากดีไม่ชั่วแล้ว ปฏิบัติเลิกสุขเลิกทุกข์อีกได้ สุขทุกข์เป็นสมมติสองอย่าง เพราะฉะนั้นผู้สามารถปฏิบัติจนจิตไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเป็นอาการทางเวทนา คุณต้องอ่านอาการความรู้สึกหรืออารมณ์ ที่เรียกกันว่าเวทนานี่ให้ได้ศัพท์ใช้ว่าเวทนา เรียกเรียกว่าอารมณ์ก็เป็นภาษาทางบาลีอยู่ เรียกว่าความรู้สึกนี่เป็นภาษาไทย ต้องอ่านอาการที่รู้สึกจริงๆเลยว่าโอ๊ย สุขมันเป็นอย่างนี้ทุกข์มันเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่สุขไม่ทุกข์เบาลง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 มันเป็นอย่างนี้จนกระทั่งเบา เหลือนี่น้อยน้อยเหลือเบา มันเป็นสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่ เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญา เนวสัญญานาสัญญายตนะ จะว่าใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ เอ๊ะมันสุขหรือมันทุกข์เนาะ ทั้งไม่สุขหรือไม่ทุกข์จะว่าสุขก็ไม่ใช่ทุกข์ก็ไม่ใช่ทิ้งมันทั้งหมดเลย เพราะผู้ที่พ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะก็คือผู้ที่ คุณเหลือน้อยแล้วจนกระทั่งพิจารณาไม่ออกว่า เอ๊ะนี่จะเรียกว่าสุข หรือจะเรียกว่าทุกข์วะมันมีปฏิกิริยาอยู่น้อยจนกระทั่งว่างว่าง คุณก็ยังตัดสินไม่ได้มันจะมีตัวหลอกคือสัญญา เนวสัญญา ยตนะ เนวสัญญา นาสัญญายตนะ มีอายตนะที่ว่าเนวสัญญานาสัญญา มันเถียงกันตรงว่าเนวสัญญากับนาสัญญา นานาแปลว่าต่าง เนวะแปลว่าเอ๊ะมันจะ รู้หรือไม่รู้ก็เคยรู้มาแล้วนี่ว่า อะไรเงี้ย มันก็ยัง วิจิกิจฉา มันยัง สงสัยข้องใจอยู่หน่อยหน่อยหน่อย จนคุณเองคุณไม่ต้องสงสัยข้องใจหรอก คุณทำจิตให้ไม่ต้องมีอะไรโล่งว่างเลยมันเป็นเหตุกิเลสตัวสุดท้ายคือตัววิจิกิจฉานี่แหละ เรียกว่าวิจิกิจฉาสวะ หรือวิจิกิจฉานุสัย ตามบารมีของคุณขั้นอนุสัยขั้นอาสวะเอาอาสวะก่อน มันยังสงสัยคุณก็ต้องทำให้ชัดเจนชัดแจ้งว่าอ๋อเบาแค่นี้ถ้าคุณไม่ไปติดใจกับไอ้เรื่องที่ว่ามันเหลือเบาแค่นี้ คุณปล่อยมันเออมันช่างมันเถอะนั่นแหละคุณจะเบาลงยิ่งขึ้น ถ้าคุณยังไปข้องใจกับมันอยู่นะมันจะไม่มันก็จะ ยิ่งจะหนาขึ้น ถ้าคุณว่าเอ้ยช่างหัวมัน ช่างหัวมัน มันจะเป็นอาการงี้ปล่อยเลย เรา ปล่อยเฉยๆไม่เอาภาระไม่อะไรคุณก็จะเลิกความเกาะเกี่ยว จะวางความเกาะเกี่ยวนี่อธิบายเป็นภาษาไทยง่ายๆนะ คุณทำเถอะแล้วคุณจะรู้ได้โดยตนเป็นปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ นะ นี่เป็นการปฏิบัตินัยยะที่อาตมาอธิบายลีลาของกิเลสการปล่อยวางกิเลส คุณปล่อยวางกิเลสอย่างนี้ได้ เป็นโลกุตตรธรรม ทำให้คนเจริญแบบไหน ก็สบาย จิตของโลกุตตรจิตเนี่ยจิตของคนที่มีโลกุตตระเนี่ย มันยิ่งเป็นความรู้ยิ่งของโลกุตตรธรรมเป็นปัญญาอันยิ่ง มันยิ่งรู้ความจริง ที่ถูกต้องที่ลงตัว ที่จบ หมดสงสัย หมดวิจิกิจฉาหมดอะไรเลย นี่ก็อธิบายได้โดยภาษาอย่างนี้คุณทำกับตัวเองเนี่ยคุณจะรู้ว่าอ๋อ มีแค่นี้จบแล้ว เพราะการรู้จักตัดรอบจบเนี่ย มันยากอยู่ตรงที่คำว่าสัญญา สัญญาแปลว่าความจำ กับแปลว่าความกำหนดรู้ สัญญานี่มีสองนัยยะสำคัญ ความจำนี่แหละมาหลอกเราอยู่เรื่อย เอ๊ะดูเหมือนเรามันยังมี มันเป็นความจำนะมาหลอกดูเหมือนมันยังมี คุณเองคุณวางได้แล้ว แต่สัญญามันยังเคยจำได้ เออมันมีมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันก็หลอกคุณ เพราะถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยสัญญาไปอย่ามาหลอก คุณเอาความรู้ที่กำหนดรู้ว่าคุณอย่าไปแยแสไอ้ที่สัญญามันมาหลอก อย่าไปแยแสสัญญาที่มันมาหลอกถ้าคุณวนเวียนอยู่กับสัญญาวนเวียนแล้วดีไม่ดีคุณยังกลืมเออดีไว้ ระลึกถึงของความเก่าเคยสุขเด้มันหลอกพระพุทธเจ้าเคยปรารภ กับอานนท์กับพระอานนท์ว่าอานนท์ ไอ้สัญญานี่แหละ มันทำให้ไม่จบได้ง่ายๆอาตมาใช้สำนวนของอาตมาอาตมาจำ คำต่อคำของพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่ความหมายเงี้ย มันทำให้จบไม่ได้ง่ายๆเพราะไอ้สัญญานี่แหละ นะ พระ ตัด ตัดสา นะโมตัสสะเนี่ยนะโมตัสสะ ตัดมันเลยเลิกอย่าไปหัวซามันอย่าไป เอาภาระกับมันปล่อยมันมันก็คือมันเราก็คือเราเราก็อยู่ว่างๆของเราไปเรื่องอะไรช่างมันที่ ก็ต่างคนต่างเรื่องเนี่ยเราไม่เรื่องของเราเรื่องเรื่องของเองไปเรื่องของเองไม่ใช่เรื่องของเรา นะ สรุปแล้วคนที่รู้จักปล่อยจักวางรู้จักตัดรู้จักลดจนกระทั่งมันไม่มีอะไรผูกพันนี่แหละ เป็นเรื่องสุดยอดแห่งความว่าง นะ